สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของกระบะที่ดีที่สุดของกระบะทั้งหมด ไม่มีคู่แข่งทางการตลาด เป็นกระบะที่นำคู่แข่งมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 7 ปีเลยค่ะ และคันนี้ค่ะก็คือ Ford ได้พัฒนานะคะ ระบบนี้มานานถึง 10 ปี เพื่อออกรุ่นนี้มาเลยค่ะ นั่นคือ Next Generation Ranger Raptor คันนี้ไปติดตามรับชมมาพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพรอยู่กับ Next Generation Ranger Raptor ค่ะ กระบะที่ดีที่สุดของกระบะทั้งหมด ไม่มีคู่แข่งทางการตลาดนะคะ ยืนหนึ่งและก็เป็นผู้นำทางกระบะของเราอย่างสุดยอดเลยนะคะ เรียกได้ว่าถูกออกแบบมาจากทีม Ford Performance เลยค่ะ ทีม Ford Performance นะคะ เปรียบเสมือนหน่วยซิลของ Ford เลยนะคะ เป็นทีมที่ออกแบบแบบเดียวกับ Ford Mustang เลยค่ะทำให้การออกแบบนะคะของคันนี้ค่ะ Next Gen Raptor นะคะ เป็นการออกแบบเปรียบเสมือนรถซุปเปอร์คาร์นะคะ ในรูปแบบของรถกระบะนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าทุกๆฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ ทุกๆเทคโนโลยีนำคู่แข่งไปแล้วถึง 7 ปีเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครเทียบคุณ Raptor Next Gen คันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพทย์จะพาไปดูรอบคันแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานแบบละเอียดแบบโดยสังเขปละเอียดนะคะ ว่าจะมีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ แต่ละสัดแต่ละส่วนนะคะ แล้วก็จะทิ้งข้อมูลไว้ให้พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Next Gen Ranger Raptor คันนี้นะคะ เขาเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 EcoBoost เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ Bi-Turbo ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสมควรกับการรอคอยมานานแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ลุ้นกันอยู่นะคะว่า เราจะได้รับเครื่องยนต์ V6 EcoBoost แบบนี้หรือเปล่านะคะ วันนี้มีมาให้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 นะ ให้กำลังแรงม้าเนี่ยสูงถึง 397 แรงม้าก็เลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเกือบแตะ 400 อ่ะถ้าไม่ผิดหลักข้อกฎหมายนะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 587 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงม้าแรงบิดพละกำลังขุมพลังแบบนี้ตอบสนองกับผู้ขับขี่มากๆ แล้วก็ตอบสนองกับการขับขี่ลุยสมรรถนะออฟโรดชั้นสูงได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และการเปิดตัวนะคะว้าวอย่างที่2นะคะนั่นก็คือว้าวเรื่องราคาค่ะ ส่วนตัวของแพรวนะคะ เดิมทีเนี่ยสเปคออกมาคร่าวๆเนี่ยมีได้รับชมแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ทราบราคา แต่พอราคาเปิดตัวออกมาเนี่ยอยู่ที่ 1,869,000 บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าราคาว้าวมากๆเลยนะคะทำให้สร้างปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคะ กับ Next Gen Ranger Raptor คันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าได้รับเสียงฮือฮาแล้วก็ความยอดนิยมนะคะ มาทาง message เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้แพทจะพาไปชมรอบคันเลยค่ะว่าคันนี้คู่ควรขนาดไหน มูลค่าจับต้องได้แบบนี้สเปคแน่นๆแบบนี้มีอะไรบ้างรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะของ Next Gen Ranger Raptor นะคะ
ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 2.0 ช่วยให้เข้าจอดแบบอัตโนมัติได้
ยังเป็นกระจกมองข้างแบบ Blind Spot ด้วยนะคะตัวนี้
ทั้งการจอดขนานและถอยเข้าช่องจอด
จะมีเซ็นเซอร์เตือนจุดอับสายตาอยู่ที่กระจกนะคะ
เพียงแค่ปลายมือสัมผัสเพื่อยกระดับความสะดวกและความปลอดภัย
เวลามีรถนะคะมาจากด้านท้ายของเรานะคะก็
ทั้งแก่ผู้ขับขี่
ปุ่มนี้นะคะจะมีการเตือนเซ็นเซอร์ที่เป็นไฟสีส้ม
และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น
ให้ผู้ขับขี่ทราบ ด้วยนะคะว่า
Ford Everest Sport
มีรถมาจากด้านหลังของเรานะคะ
เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ
เป็นมุมอับสายตานะคะ ตัวนี้จะมีชิปอยู่ท้ายรถนะคะ
6 สปีด เร้าใจด้วยชุดแต่งภายนอกสีดำสปอร์ตตัวอักษร Everest สีดำเงาติดฝากระโปรงหน้า
อยู่ที่ด้านหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจก
ไฟหน้าแบบ LED Reflector พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ
ไฟเลี้ยว พร้อมกับตัวกล้อง ด้านข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้
ไฟท้ายแบบ LED Signature
เป็นกล้องรอบคันแล้วก็ DNA ของเจ้า Raptor นะคะ
เอกลักษณ์เฉพาะของ Ford Everest Sport
มา เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นตัวคลีบแบบนี้เลย
พร้อมประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบ hands-free
ดูเท่แล้วก็ทำงานดีไซน์ได้อย่างดูดีแล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ
ภายในตกแต่งสไตล์สปอร์ตเบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำ
ถัดลงมาด้านล่างนะคะ คิ้วซุ้มล้อเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะ
แท่นชาร์จไร้สาย Wireless Charger พร้อมช่องต่อ USB 4 ตำแหน่ง
ตีโป่งนูนๆดูเท่แล้วก็ดูมีดีไซน์มากๆเลยค่ะ
ช่องต่อไฟ 12 โวลต์ 3 ช่อง ช่วยให้สะดวกสบายและมั่นใจว่าจะไม่พลาดการติดต่อสื่อสารตลอดการเดินทาง
ด้านหน้าของเรานะคะตัวนี้ body ของตัวเจ้า Raptor นะคะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะทำให้รถดู
Ford Everest Generation ใหม่รุ่น Sport
ดีแล้วก็ดูมีเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ราคา
ดึง DNA มาจาก F150 กันเลยทีเดียวค่ะ
1,464,000 บาท
มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลย
Ford Everest Generation ใหม่
ด้านหน้านี้นะคะจะ
รุ่น Titanium Plus
เป็นไฟ Matrix LED แล้วนะคะ
ราคา
ไฟทั้งหมดเป็นไฟรูปตัว C
1,854,000 บาท สำหรับ Ford Everest รุ่นปัจจุบัน
ดีไซน์โฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูเท่มากๆนะคะแล้วก็
ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ
ยังมีไฟฉุกเฉินตรงนี้ซ่อนอยู่อีกหนึ่งดวงด้วยนะคะด้านบนเป็นไฟสูงนะคะ
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ตัวนี้นะคะ
Ford Everest Titanium Plus 4x4
แล้วก็ ด้านล่างก็เป็น ไฟไฟเล็กๆนะคะ
ดอกเบี้ย
พร้อมกันนี้ด้านล่างยังมีไฟ
0% ผ่อนนาน 60 เดือน
ตัวที่เป็นไฟดวงเล็กอีกด้วยนะคะตัวนี้
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ไฟตัวนี้นะคะจะทำงานนะคะคู่กับพวงมาลัยนั่นเองค่ะเวลาหมุนพวงมาลัยไปทางไหนนะคะจะมีไฟตัวนี้
Ford Everest Sport ผ่อนเริ่มต้น 9,900 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ติดขึ้นนะคะ เป็นเตือนจุดอับสายตาด้วยนะคะ เวลาขับขี่
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของบูธ Ford ในปีนี้
ในมุมที่มองไม่เห็นไฟนี้ก็จะเปิดให้ด้วยค่ะ
นั่นคือ
ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่น
การเปิดตัว Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
เดียวกันนะคะ กระจังด้านหน้าดูเท่มากๆดึง DNA นะคะ
ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ Ford เคยพัฒนา
ความลุยนะคะความดูดี
ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร EcoBoost V6 เทอร์โบคู่
มาจาก Ford F150 เลยค่ะ กระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ
ผสานเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด
แล้วก็ฟอนต์ FORD แบบนี้เลย
มอบพละกำลังสูงสุดถึง 397 แรงม้า
พร้อมกันนี้ค่ะ ยังมีกล้องมองหน้าด้วยนะคะ
และแรงบิดสูงสุด
กล้องมองหน้าเนี่ยทำมุม
583 นิวตันเมตรพัฒนาโดยทีม Ford Performance เพื่อส่งมอบสมรรถนะขั้นสูงสุดทั้งทางเรียบและบนเส้นทางออฟโร
180 องศาเลยค่ะ ทำให้รถนะคะการขับขี่ มาดู มุมองศาเนี่ยรอบคันได้เลยนะคะ
กระจังหน้าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมตัวอักษร
มาด้านล่าง นะคะจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด
FORD
4 ตำแหน่งนะ
แชสซีผ่านการเสริมความแข็งแกร่ง
มาพร้อมกับเรดาร์เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้
พร้อมจุดยึดสำหรับระบบช่วงล่างแบบพิเศษเฉพาะรุ่นการเบรกที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น
ทำงานคู่กับระบบตรวจจับคนเดินถนนแล้วก็ระบบ ช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังมี
ด้วยระบบเพิ่มแรงเบรกแบบไฟฟ้า
ด้านล่างนะ ยังมีวินลากจูงไว้ให้ด้วยนะคะตัวนี้
และแถมกันกระแทกความแข็งแรงสูง ภายในห้องโดยสารมาพร้อมเบาะที่นั่งแบบสปอร์ตมอบทั้งความสบายและกระชับแม้รถวิ่งด้วยความเร็ว
แล้วก็มีแข็งกันกระแทกเหมือนเดิม มีความหนาเหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้ พร้อมกันนี้ค่ะด้านล่างนะคะ ไฮไลท์ของ
ยกระดับระบบช่วงล่างด้วยระบบกัน
ตัว Next Gen Ranger Raptor นะคะนั่นก็คือช่วงล่างของเขา
สะเทือนโช้คอัพ FOX แบบ Live Valve ขนาด 2.5 นิ้ว
เป็นโช้คอัพ Fox แบบ Live Valve นะคะ
ที่ปรับเปลี่ยนการตอบสนองได้แบบเรียลไทม์
ขนาด 2.5 นิ้วที่ปรับเปลี่ยน
ช่วยลดการสั่นสะเทือนและซับแรงกระแทกได้ดีบนเส้นทางออฟโรด
การสั่นสะเทือนได้อย่าง real time เลยค่ะ แล้วก็ป้องกันการสั่นสะเทือนได้ดีมากๆนะคะในการออฟโรดนะคะ
มาพร้อมโหมดการขับขี่ถึง 7โหมดตั้งแต่โหมดปกติไปจนถึงโหมดบาฮาสุดฮาฤโหด
ตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบ Live Valve ขนาด 2.5 นิ้ว
มาพร้อมกับตัวเลือกเสียงท่อไอเสีย
นะคะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
ได้ 4 รูปแบบเพื่อป้องกันเสียงรบกวนเพื่อน
แล้วก็ด้านล่างนะคะเป็นยาง BF Goodrich เช่นเดียวกันนะคะ
บ้าน ไปจนถึงโหมดบาฮาเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่
เหมือนเดิมนะเป็นยาง BF Goodrich เป็นยาง
นับเป็นครั้งแรกที่ Ranger Raptor มาพร้อมระบบการขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ
AT นะคะ All Terrain นะคะแล้วก็ KO2 แบบ High ด้วยนะคะ
ด้วยเกียร์ transfer ควบคุมไฟฟ้าใหม่ล่าสุดที่ปรับได้ตามต้องการ
ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 285 70 แล้วก็แม็กขอบ 17 นั่นเองค่ะเป็นแม็กสีกาไฟแบบนี้เลย
และระบบ diff lock ไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและหลังครั้งแรก
แล้วก็ด้าน
ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผู้หลงใหล
ช่วงล่างนะคะเป็น
การขับขี่ออฟโรดตัวจริงจะต้องชอบ
diff lock ไฟฟ้านะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าขับขี่นะคะ แล้วก็ตอบสนอง
Ford Ranger Raptor Generation ใหม่เปิดตัวที่ราคา
กับผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้แพรอยู่กันที่ภายในของ Next Gen Ranger Raptor นั่นเองค่ะ
คนขับ มีบันไดอยู่ข้างกระบะ ท้ายพร้อมช่องจ่ายไฟในกระบะท้าย
เรียกได้ว่าเวลาเข้ามาที่ภายในแล้วนะคะตื่นเต้นมากๆเพราะว่า
และช่องเสียบปลั๊กแบบ AC กำลังไฟ ถึง 400 วัตต์
feeling ในการเข้ามานั่งเนี่ยต่างจากเดิมมากๆเลยนะคะ
ภายในห้องโดยสารออกแบบได้กว้างขวางและทันสมัยในระดับพรีเมียม
อย่างแรกเลยคือดีไซน์สปอร์ตภายในของเจ้า Raptor เนี่ย
เบรกมือไฟฟ้า
ข้างในเนี่ยถือว่าดูดีมากๆขอเริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลย
หน้าปัดดิจิตอลใหม่แสดงภาพกราฟิกและแอนิเมชัน
พวงมาลัยค่ะยังเดินได้เป็นสีส้ม
มาพร้อมหน้าจอ LCD แบบสัมผัสความคมชัดสูง 12 นิ้ว
ที่เป็นสีส้มโค้ดของ Orange นะคะเป็น
ทำงานร่วมกับระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri ซึ่งเป็นระบบเชื่อมต่อการสื่อสารที่จะมีในรถฟอร์ด
Code Orange สีส้มของ Next Gen Raptor กันเลยทีเดียวค่ะตัวนี้ เป็น DNA ของปี
Generation ใหม่ทุกรุ่น
2022 ได้ดูดีมากๆเลยนะคะ
กล้อง 360 องศารอบคันเพื่อให้จอดรถได้สะดวกยิ่งขึ้นในพื้นที่แคบ
และด้านในค่ะเป็นดีไซน์สปอร์ตมากๆนะคะไล่เรียงมาจากด้านข้างเลยนะ ช่องแอร์จะเป็นช่องแอร์
และช่วยเหลือผู้ขับขี่ในเส้นทางที่มีความสมบุกสมบัน
ดีไซน์รังผึ้งแบบนี้เลยนะคะดูดีมากๆเลยแล้วก็
พร้อมโดดเด่นที่ติดตั้งมากับรถ
ยังให้เส้นสีที่เป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ
คุณจึงเชื่อมต่อกับรถได้ทุกที่ตลอดเวลา
ด้านล่างยังเหมือนเดิมนะคะเป็นตำแหน่งของไฟการปรับไฟสูงไฟต่ำไฟอัตโนมัตินะคะ
นอกจากความสะดวกสบายแล้วด้านความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ฟอร์ดให้ความใส่ใจเป็นอันดับแรก
แล้วก็เป็นช่องเสียบแก้วแบบนี้ เรียกว่าเก็บดีไซน์นะคะที่เป็น interior ได้ดีมากๆแล้วก็มีปุ่ม
เราจึงได้เพิ่มชุดเทคโนโลยีการขับขี่ใหม่ๆมากมาย
push start อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
เช่น ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ
ด้านข้างยังเหมือนเดิมนะเป็น paddle shift เหมือนเดิมนะคะเป็นการเข้าเกียร์แบบ paddle shift นะ ตัวนี้เป็นดีไซน์เหมือนรถแข่งเลยนะ คะ
Ford Ranger Sport
Ford ออกแบบมาได้อย่างดีๆมากๆเลยนะคะ
รุ่นย่อยใหม่ในตระกูล Ranger
พร้อมกันนี้ค่ะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ
มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ
ปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางแล้วนะคะตัวนี้
ทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด
นี่นะปรับหน้าหลัง ปรับเบาะดุลหลัง
ภายนอกตกแต่งสไตล์สปอร์ต
แล้วก็ตัวนี้ก
ตอบโจทย์ความชอบของลูกค้าชาวไทย
ดดุลหลังได้เลยนะคะ
ที่ชื่นชอบการออฟโรดมาพร้อมกับไฟท้ายและไฟหน้า
แล้วก็ดีไซน์ของเบาะนะคะเป็นเบาะหนัง โอบกระชับรัดตัวมากๆแล้วก็ดีไซน์ของหนังนะคะตัวนี้
LED การตกแต่งภายนอกสีดำเงา ล้อ
ปากแบบนี้ Raptor แบบนี้ดูเท่มากๆ แล้วก็สีส้มแบบนี้ดูเท่มากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่แบบว้าวมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเลยนะ นั่นก็คือด้านบนค่ะ เป็นสวิตช์แบงค์นั่นเองค่ะ ด้านบนเป็นระบบสวิตช์แบงค์นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ย สามารถเชื่อมต่อวินลากจูงได้จากด้านหน้าได้เลยนะคะ แต่ว่าตำแหน่งของสวิตช์แบงค์ด้านบนนะคะ เรียกได้ว่าถูกออกแบบมาเหมือนเครื่องบินเลยทีเดียวนะคะ การใช้งานตัวนี้เปิดสวิตช์แบงค์ต่างๆเนี่ยนะคะ เนี่ยเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยอะทำให้ดีไซน์ของรถดูเท่ดูดีมากๆเลยนะคะ feeling ในการใช้งานก็ดูดีเช่นเดียวกันนะคะ ว้าวมากเลยอะคือแบบแต่ละส่วนของ Raptor นี่คือว้าวมาก ด้านในก็ดูดีมากเลยนะคะ interior ตัวนี้หน้าจอขนาดใหญ่ 12 นิ้วเป็นแบบ touch screen เลยนะคะ เป็นเหมือน iPad 1 เครื่องตั้งไว้เลยนะคะ การใช้งานก็คือแบ่งเป็น 3 สัดส่วน ส่วนบน ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนล่าง ส่วนล่างก็เป็นปรับระดับอุณหภูมิต่างๆ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างยังมีเป็นอนาล็อก ปรับเครื่องเสียงแล้วก็อุณหภูมิได้ด้วย เกียร์ต้องบอกก่อนว่า Next Gen Ranger Raptor นะคะ เป็นเกียร์แบบไฟฟ้า คันเกียร์ดีไซน์เท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะ พร้อมกันนี้ยังเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบโหมดการขับขี่นะคะ เป็น 2 high 4 high 4 low นะคะ ตัวนี้เป็นโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะ สามารถหมุนได้เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับการระบบนี้ค่ะ ตัวจอดนะ แล้วก็เป็นการขับขี่นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็น diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ ยังมีระบบการขับขี่นะคะ ในเจ้า Raptor นะคะ มาถึง 7 โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีโหมดมา 5 โหมดนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของเจ้า Raptor เหมือนเดิมเลยค่ะ ด้านหน้าจอที่เป็นหน้าปัดของผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอล LED แล้วนะคะ 100% เลยนะ จะเห็นกราฟิกได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้มีกล้องรอบคันเลยทำให้การเห็นมองกราฟิกเนี่ยดูดีมากๆเลยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ อีกหนึ่งดีไซน์นะคะที่ว้าวมากๆนะคะ นั่นก็คือที่เปิดประตูนั่นเองค่ะ จังหวะที่เปิดประตูนะคะ เป็นที่เปิดประตูด้านข้าง อยู่บริเวณตำแหน่งที่พักมือ ดูเท่แล้วก็ดูดีมากๆ ตัวนี้ว้าวมากเลยอ่ะ ซ่อนการเปิดประตูได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เท่มากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวแพทจะพาไปดูส่วนอื่นกันต่อบ้างนะคะ ว่ามีไฮไลท์อะไรกันบ้างค่ะ ต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ ตอนนี้แพรอยู่ที่ด้านหลังของ Next Gen Raptor ค่ะ ดูดีไซน์ ดูเท่แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมรอบข้างจะเห็นได้ว่ามีมิติแล้วก็เป็นกระบะที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ อยากจะเริ่มที่ด้านหลังก่อนเลย ไฟด้านหลังเป็นไฟ LED แล้วนะคะ ดีไซน์ของไฟเป็นเหมือนรูปตัว C หรือว่าเหมือนรูปนาฬิกาทรายนั่นเองค่ะ ไฟโดดเด่นชัดเจนนะคะ กว้างไปถึงด้านข้างเลยนะคะทำให้ตำแหน่งของการขับขี่ด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารหรือว่าคนขับขี่ด้านหลังจะเห็นไฟของเราได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เป็นไฟ daytime หรือว่าไฟฉุกเฉินไฟเบรกต่างๆ ครบครันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ ด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ย้ายมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ผู้ขับขี่ด้านหลังเห็นชัดเจนเช่นเดียวกัน แล้วก็ DNA ของ Raptor ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้โลโก้นะคะ ยังมีกล้องมองหลังไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับ Raptor เป็นกล้องรอบคันเลยนะ แล้วก็ทำมุม 190 องศาด้านหลังนะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนในรัศมีด้านหลังนะคะ ของวัตถุ ด้านหลังดีไซน์ต่างๆนะคะ คิ้วเส้นสายในการเดินสีนะคะ ดูดีแล้วก็ดูเท่มากๆทำให้รถดูสมบุกสมบัน แถมด้านท้ายนะคะ ยังมีเส้นสายของสปอยเลอร์ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านล่าง ด้านล่างยังมีเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมนะคะ 4 ตำแหน่งนะ ตำแหน่งของเซ็นเซอร์จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ไฮไลท์ของด้านหลังของ Raptor Next Gen จะมีห่วงลากจูงไว้ให้ด้วย ตัวนี้สามารถลากจูงได้ถึงประมาณ 2.5 ตันกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าลากรถอีก1คันได้เลย พร้อมกันนี้ไฮไลท์นั่นก็คือท่อนั่นเองค่ะ ท่อของ Raptor ตัวนี้นะคะ เป็นท่อคู่ด้วยนะ มี 2 ตำแหน่งซ้ายขวา ท่อเป็นสีดำด้านดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลย และความพิเศษของท่อค่ะ สามารถปรับเสียงของท่อได้ด้วยนะคะ ปรับเสียงของท่อไอเสียได้ถึง4เสียงกันเลยทีเดียว แบบแรกนะคะ เป็นเสียงปกติ แบบที่ 2 เป็นเสียงแบบเงียบ แบบที่ 3 เป็นเสียงสปอร์ต แล้วก็แบบที่ 4 เป็นบาร์5นะคะ เสียงของการขับขี่อยู่ที่ feeling ของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ ท่านไหนที่ขับรถยาวๆไปต่างจังหวัดนะคะ อยากใช้เสียงของโหมดสปอร์ตก็สามารถทำได้เรียกได้ว่าเสียงพอแล้วก็ดูอึ่งอึ่งก้องก้องเป็นดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายด้านหลังนะคะ เป็นฝาท้ายแบบช่วยผ่อนแรงไว้เรียบร้อยแล้วนะแพรเปิดมือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้มีด้านหลังตรงนี้มีสปริงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านท้ายเช่นเดียวกันค่ะในตระกูลของ Next Gen Ranger นะคะ กระบะ liner ด้านท้ายมีมาจากตัวโรงงานอยู่แล้ว และลายของกระบะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็น เรียบๆแบบนี้นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อวางและใส่พาเลทได้ด้วย เช่นเดียวกัน ด้านท้ายที่เป็นส่วนของตรงนี้ ตรงนี้วางอุปกรณ์เสริมได้เลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ไม้วางพาดได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตัวนี้ค่ะ มีช่องเสียบชาร์จไฟไว้ให้ด้วยนะคะ 230 โวลต์ เป็นแบบปลั๊ก3ตาแบบนี้เลยนะคะ ทำให้การใช้งานที่เป็นอุปกรณ์ช่าง ช่องเสียบลมต่างๆ ตัวนี้หาอะแดปเตอร์มาต่อได้นะ ตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์ช่างต่างๆ หรือว่าแคมปิ้งชาร์จแล็ปท็อปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มิติของด้านหลังนะคะ ตัวนี้กว้างมากๆ ใส่พาเลททั้งชิ้นได้เลยนะคะ ตัวนี้ทำดีไซน์แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวนี้มีที่วางแก้วไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ปิดมือเดียวได้เลย ตรงนี้หนึ่งจุด เปิดมาให้ดูตรงนี้นะคะ มีที่หนีบอุปกรณ์ ของการทำงานช่างไว้ให้ด้วยนะคะสองฝั่งเลย เวลาแบบว่าต้องเปิดการใช้งานขนของงานช่างนะคะ ตัวนี้มีไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็
สวัสดีค่ะ
มีตัวช่องติดต่อ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธฟอร์ดในงาน
อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัว
Bangkok International Motor Show
roll bar ด้วยนะคะตัวนี้
2022 ซึ่งในปีนี้
เรียกได้ว่าดูเท่แล้วก็ดูดีมากๆนะคะใน DNA ของ
มาพร้อมกับการเปิดตัวรถยนต์ฟอร์ด Generation ใหม่
Next Gen Raptor นั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือสเปคภาพรวมนะคะ ที่แพนนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ กับ Next Gen Ranger Raptor คันนี้ค่ะ กระบะที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นกระบะผู้นำชั้นดีของเราเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกระบะต้นแบบนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยนะคะ ที่ฟอร์ดพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีที่เป็นผู้นำอย่างแท้จริง เป็นความแกร่งอย่างแท้จริงเลยค่ะ คันนี้ค่ะ Next Gen Ranger Raptor นะคะสำหรับท่านไหนที่มีความสนใจหรือว่าชอบนะคะกำลังตัดสินใจอยู่สามารถติดต่อแพรได้เลยค่ะ อยากได้ความพรีเมียมติดต่อแพรฟอร์ดพรีเมียมแล้วก็จะเสนอข้อเสนอสุดพรีเมียมให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้แพรฝากไว้ด้วยค่ะกับ Next Gen Ranger Raptor คันนี้ ท่านไหนสนใจติดต่อแพรได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของแพรด้วยนะคะ เราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกัน แล้วก็แกร่งสมกับเป็นที่หนึ่งของกระบะที่ดีที่สุดของกระบะทั้งหมดไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ